สวัสดีครับนพรัตน์ อังฉกรรจ์ครับ ชื่อเล่นชื่อนพครับ มีแปลงโคกหนองนาโมเดลครับ อยู่ที่ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ก็ได้เข้าร่วมโครงการของพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ตอนแรกก็ได้เข้าอบรมนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาคืนป่าสักที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ครับ หลังจากนั้นก็ได้มาทำการขุดที่โครงการครับ ปลายเดือนตุลาคม 2564 ครับ หลังจากนั้นก็ได้เริ่มทำการปลูกต้นไม้ รอบๆคันบ่อที่ขุดมานะครับ แล้วก็ทำการห่มฟางครับ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งระบบน้ำเป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับ เพื่อมาทำการรดน้ำบริเวณที่เราปลูกต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็กำลังปรับปรุงระบบการปิดเปิดน้ำนะครับรดน้ำด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ ก็สามารถที่จะ control ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ ในการปิดเปิดน้ำแล้วก็มีโรงสีเล็กๆนะครับ ไว้ทำการสีข้าวเพื่อรับประทานเองครับ แล้วก็มีเตาเผาถ่านเป็นแบบเล็กๆนะครับ เพื่อให้ได้น้ำส้มควันไม้มาใช้ในที่สวนนะครับ ก็อยากให้ท่านอาจารย์มาช่วยแนะนำนะครับ ชี้แนะตรงไหนทำผิดทำถูกครับ ตรงไหนควรจะปรับปรุงตรงส่วนไหนบ้างครับ ก็จะมีพวกคลองพวกการปลูกต้นไม้ครับเผื่อว่าจะได้เป็นแบบอย่างสำหรับเพื่อนๆสมาชิกในเครือข่ายนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำเกษตรผสมผสานแบบนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ